แท้แดวันนี้ Wisa จะพาทุกคนมากินสุกี้ยากิสไตล์ฮ่องกงจาก Mongkok บอกเลยว่าอร่อยคุ้มสุดๆ เพราะเขามีเมนูให้เลือกเยอะมาก สายหมูสายเนื้อหรือจะเป็นสายซีฟู้ดที่ Mongkok Suki เขามีของสดๆให้เลือกเพียบลายน้ำจิ้มเขาก็มีให้เลือกเยอะมากทุกคนจับกลุ่มกับเพื่อนมาบอกเลยว่าไม่มีตีกันใครชอบอันไหนก็หยิบอันนั้นได้เลยค่ะ หยิบได้หมดเลยนะคะ ที่ Mongkok เขาไม่มีกั๊กนี่เขาเป็นสุกี้หม้อเดี่ยวมีน้ำซุปให้เลือกถึง 5 แบบกันเลยค่ะตอนนี้ Wisa พร้อมลุยแล้วค่ะ ขอทำเมนูพิเศษที่คิดมาแล้ว เป็นกุ้งพันกับฟองเต้าหู้นะคะ บอกเลยว่าอร่อยเด็ดมาก ใครมาที่ Mongkok ลองมาทำกันดูนะ ตัว Wisa ขอรีวิวว่าชอบหมูที่ร้าน Mongkok มากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมูนุ่มตอกไข่หมูบะช่อ หรือหมูหมักน้ำมันงาอร่อยสุดๆ ชอบค่ะ พอกินสุกี้เสร็จใจมันก็เรียกร้องของหวานที่ Mongkok เขามีไอติม Häagen-Dazs ด้วยทุกคน หรือใครจะทานเมนูของหวานอื่นๆ ของร้าน Mongkok เนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ ในคลิปอาจจะพูดชื่อเมนูไม่ไหวนะทุกคนเพราะความหลากหลายในร้าน Mongkok เขามีให้เลือกเยอะมากๆตอนนี้ก็จัดกลุ่มกับเพื่อนๆมาเลยค่ะ เพราะว่า Mongkok ที่สาขา M9 รัชดาเขามีโปรโมชั่นเยอะมากทุกคน อย่างโปร Grab Dine Out ลดถึง 20%หรือใครเป็นลูกค้า Honda ที่นำรถมาซ่อมนะคะ ก็รับโปรกันไปเลยค่ะ และอีกโปรคือคุ้มมากมา 10 คนฟรี 1 คน ที่ Mongkok M9 รัชดาเดินทางสะดวกสุดๆเลยมานะมานะ